โอเคครับ คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองอากาศและก็กรองแอร์ของ Ford Ranger นะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็มาดูกันก่อน อันนี้เป็นกรองอากาศข้างในนะครับ ตอนนี้รถของผมประมาณ 20,000 กิโลแล้วนะ ก็ซื้อมาเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ อันนี้เป็น กรองอากาศ ของ Ford ก็นี่นะครับ 508 New Ranger นะ ก็ใส่ได้ตั้งแต่ปี 2012 ถึง ล่าสุดนะครับ ในตระกูล T6 นะ โอเค ข้างในก็วัสดุใช้ได้อยู่ 500 21 โอเค โอเคนะครับ สูตรของผมก็ ก่อนจะเปลี่ยนทุกครั้งผมก็ จะติดสติกเกอร์อย่างนี้นะครับ เป็นกระดาษกาวนะ แล้วเราก็เขียนวันที่นะ วันที่ 1 เดือน 10 64 นะครับ ก็แล้วแต่ของใครของมันนะครับ นี่ของผมก็เขียนเอาไว้วันเปลี่ยนนะครับ จะได้รู้ว่าเปลี่ยนมาครบใช้เวลาเท่าไหร่นะ อันนี้ของเดิมของผมใช้มา 3 ปีแล้วนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย โอเค ของพร้อมเราไปกันเลย เปิดกระโปรง แล้วก็แกะสลักนี้นะครับ 3 ตัว 2 3 แล้วก็ค่อยๆนะครับ ระวังสายตัวนี้นะ ดึงของกองออกมาเลยครับ นี่ อันนี้คือกรอง 3 ปีของผม นี่นะ สภาพ เย็นมากเลยครับ เป่ามาหลายรอบแล้ว ถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว นี่นะครับ ของใหม่กับของเก่า อันนี้สภาพ 1 ปีนะ โอเค เรียบร้อย ส่วนของ Ford ในเพื่อนๆนี่จะมีปัญหากันเยอะนะครับ ก็คือว่า ไอ้หม้อกรองเนี่ยมันมีเสียงดังกรอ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 งนะ มันมีเสียงสั่นนั่นเองนะครับ โอเคนะ ก็สะอาดดี ก็ที่สั่นส่วนมากก็คือว่าท่อนี้นะครับ นี่ ท่อที่ว่าปากเข้าเครื่องตรงนี้นะครับ มันจะมีประแจดาวอยู่ตรงนี้ นี่ ถ้า บางทีมันหลวมนะครับ มันก็เลยจะดัง น่ารำคาญนะครับ แค่ของผมก็ ดังเหมือนกันนะ วิธีแก้ก็คือ เราก็ ซื้อเป็นฟองน้ำนะครับ นี่บางๆลองไว้ก่อนนะครับฟองน้ำ ล้างรถธรรมดานี่แหละแต่ว่าเป็นแบบบางๆนะ วิธีการของผมนี่ เป็นฟองน้ำก่อสร้างนี่แหละแล้วก็มาลองนะครับ เพราะ เวลาเครื่องมันทำงานเนี่ยมันสั่นนะครับมันรำคาญนะมันแค่ดังนิดหน่อยแหละเราอยู่ในห้อง เก๋งเราไม่ได้ยินเสียงหรอกแต่ว่าเวลาเปิดแล้วมันรำคาญนะครับ โอเคปิดเข้าเลยโอเคแล้วก็ใส่กลับที่เดิมนะครับ ไม่มีอะไรยาก 1 2 3โอเคกรองอากาศเรียบร้อย ดูน้ำหน่อยน้ำยังเต็มนะครับ ตัวรุ่นของผมมันเป็น ปี 2018 นะครับ ยังมีกระปุกน้ำมัน power อยู่นะนี่ โอเค อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเยิ้มนะครับ มาดูท่อดักไอหน่อยสิ ก็ใช้มาเกือบ10,000 โลแล้ว ก็ในสะดือยังไม่ค่อยมีน้ำมันเท่าไหร่นะ แต่ที่ตัวกรองนี่เยิ้มเลยโอเค รีดวางใช้ได้ โอเคเรียบร้อยมันก็ง่ายๆนะครับ รถดีเซลต้องการอากาศเยอะนะ ถ้าเราเปลี่ยนได้ ทุก10,000 โลก็จะดีนะครับ ไม่กี่บาทครับ 300-400 ทุกวันนี้ แรงได้โดยไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีนะครับแค่เปลี่ยนกรองบ่อยๆก็แรงขึ้นแล้วโอเคต่อไปเราก็มาเปลี่ยนเป็น กรองอากาศข้างในนะครับ เราก็เข้ามาฝั่ง คนนั่งนะ เปิดเก๊ะ แล้วก็ดึงเขี้ยวนี้นะครับมันจะมีเขี้ยวอยู่ดึงมาซ้าย สุดแล้วนะ กรองอากาศข้างในหรือว่ากรองแอร์นะครับ นี่มันจะอยู่ข้างใต้นี้ มันก็อยู่ข้างใต้นี้นะครับนี่เราก็ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ ซ้ายขวา มันจะมี ฟินล็อกอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงเข้ามาหาตัวเลย ดึงมาเบาๆนะครับเห็นนะครับดึงออกมาปั๊บ ฝั่งนี้มันจะเป็นเขี้ยว ดึงออกมาทางนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย มันจะเป็นเขี้ยวหู ธรรมดานะครับโอเค ก็แล้วก็ดึงกรองออกมาได้เลยนะ นี่นะครับไม่รู้กล้องจับได้หรือเปล่า สุดยอดมากเลยนะครับ ดูนะลายมันเป็นทางขวางอย่างนี้นะครับ ถอดตั้งไว้ก่อน แล้วเราก็เอามันใหม่มาลายเป็นทางขวางอย่างนี้นะ ใส่ไปตรงๆนะครับ
เราก็ย้ายมันตีลังกานะครับ ดู Airflow Direction ของมันด้วยก็คือทิศทางการไหลนะ เพจมันจะอยู่ด้านข้างนะครับ ให้ลูกศรสีแดงคว่ำลงนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปโดยลูกศรสีเหลืองนะ
ใส่ไปตรงๆ โอเค ใส่เสร็จแล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิม เอาเดือยจิ้มล็อกก่อนนะครับ เดือยใส่ไปก่อน ใส่อย่างนี้นะ ปั๊บ เดือยใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็กดฝั่งนี้ โอเค เป็นอันเสร็จนะครับ เปลี่ยนได้โดยตนเอง ประหยัดค่าแรงไปอีก 300 ก็ใส่เก๊ะกลับไปเหมือนเดิมนะ ก็ระวังก็คือใส่เขี้ยวให้ดีนะ นี่เขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เขี้ยวอยู่ตรงนี้ เดือยดูให้ดีนะครับ แรกๆก็จะไม่เข้าใจอยู่ แต่พอใช้ไปสักพักก็ นี่ แล้วก็ดันเข้าไปตรงๆนะครับ ลองเทสดิ โอเค คุณผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ครั้งแรกก็อาจจะทำไม่ได้ เดี๋ยวสักพักก็จะโอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย ผมก็มาเขียนอีกทีนึงนะครับ ว่ากรองอากาศ กับ กรองแอร์ เปลี่ยนไปวันที่ 1นะครับ เดือน 10 64โอเค อันนี้คือไม่ต้องแกะดูนะครับ แกะป้ายดูได้เลย โอเค